ฟ้าสวยๆ สวยมาก ตัวขาวนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตัว ตัวน้ำตาลด่าง ตัวนี้นะคะ นี่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้น่าจะคลอด สป๊อก ตัวดื้อ ตอนนี้มีแพะ สี่สิบ กว่าตัว ที่เห็นนี่นะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะคะทุกคน เป็นตัวเมียทั้งหมดท้องหมดทุกตัว เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ สีขาวนี่แฝดนะ ก็เลยตัวเล็ก ตอนคลอดมาน่ะเกือบตายแล้วไม่มีขนเลย ขนร่วงหมดเหลือแต่ตรงเท้า เหลือแต่ตรงเท้าหน่อยเดียว หยอดยาจนฟื้นขึ้นมานะคะ นอกนั้นอีกหกตัว ตายค่ะ ตุย เป็นไข้หวัด ตอนนี้ตัวนี้ก็ท้องท้องแก่ แต่ที่ใกล้คลอดเลยคือตัวขาวนี้นะนี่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  แล้วก็ลูกสาวของนางก็ใกล้คลอดแล้วนู่นอยู่ในป่า ตัวนี้ใกล้มาก ยืนคู่กันนี้ใกล้คลอดแล้วนะ ตัวนี้ก็ใกล้คลอดคำล่อน